สวัสดีครับเอ่อวันนี้เรามาคุยกันเรื่องอำนาจของทรัมป์ในวาระสองกันนะครับ คือคำถามมันมีอยู่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีอำนาจมากน้อยแค่ไหนกันแน่ เราเห็นภาพเขาเอ่อไปเยือนอ่าวเปอร์เซีย ดูแบบทรงพลังมาก หรือท่าทีในประเทศที่ดูแข็งกร้าวใช่ไหมครับ แต่ว่าเอ่อข้อมูลที่เราได้มาจาก ซี เอ็น เอ็น ล่าสุดเนี่ยเหมือนจะบอกว่า เอ๊ะ เรื่องมันอาจจะซับซ้อนกว่านั้น วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันครับว่าภาพที่เห็นกับข้อจำกัดจริง ๆ เนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าภาพลักษณ์กับการเมืองจริง ๆ นี่เอ่อบางทีมันก็คนละเรื่องกันเลยนะคะ
ครับ เริ่มที่เวทีโลกก่อนเลยไหมครับ ภาพจากอ่าวเปอร์เซียนี่ดูยิ่งใหญ่มาก แต่พอไปดูเรื่องอื่น ๆ เอ๊ะ เหมือนมีแรงต้านไม่น้อยเหมือนกัน อย่างเรื่องจีนนี่เป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ กรณีจีนนี่เอ่อชัดเจนเลยนะคะ คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเขาไม่ยอมอ่อนข้อเรื่องสงครามการค้าเลย สุดท้ายทรัมป์ที่แบบว่าตั้งกำแพงภาษีไว้สูงลิ่วเลย สิบสี่ ส่วน ร้อยสี่สิบห้า นะคะ ก็ต้องยอมลดลงมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ค่ะ เพื่อจะเปิดทางคุยกันต่อได้ มันก็เหมือนเป็นบทเรียนนะคะว่า พอสหรัฐเริ่มเจ็บตัวเองบ้างแล้วเนี่ย ทรัมป์เขาก็ต้องเออปรับท่าทีเหมือนกัน
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าภาพที่ดูแข็งกร้าวกดดันได้หมด จริง ๆ ก็มี limit เรื่องเศรษฐกิจอยู่เหมือนกัน แล้วกับรัสเซียล่ะครับ เห็นว่ามีประเด็นเรื่องยูเครน
รัสเซียก็คล้ายๆกันค่ะ ประธานาธิบดีปูตินก็ปฏิเสธไม่ยอมเข้าร่วมเจรจาสันติภาพยูเครนที่ตุรกีเลยนะคะ ทั้งๆที่ทรัมป์เนี่ยพยายามกดดันทางเอ่อประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนหนักมาก
อืม
มันก็ยิ่งตอกย้ำว่าอิทธิพลของทรัมป์มันก็ไม่ได้สั่งได้ทุกอย่างแม้แต่เรื่องใหญ่ ๆ แบบนี้ แถมความนิยมในกลุ่มตะวันตกเองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างนายกแคนาดาคนใหม่นี่หาเสียงโดยชูเรื่องต้านทรัมป์เลยนะคะ
ฟังดูเหมือนว่าอำนาจในเวทีโลกเนี่ยมันถูกจำกัดด้วยผลประโยชน์ของแต่ละประเทศเป็นหลักเลยนะครับ มากกว่าจะขึ้นอยู่กับเอ่อบุคลิกหรือภาพลักษณ์ผู้นำสหรัฐ
ถูกต้องเลยค่ะ ผู้นำแต่ละประเทศเขาก็มองประโยชน์ชาติเขาเป็นที่ตั้งอยู่แล้ว อำนาจประธานาธิบดีสหรัฐ หรือสไตล์ส่วนตัวอะไรพวกนี้ มันก็มีผลแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็เออนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐเกือบทุกคนก็เจอข้อจำกัดเรื่องอิทธิพลต่างประเทศแบบนี้มาตลอดค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพข้อจำกัดเวทีโลกแล้ว ทีนี้ลองมาดูในประเทศบ้าง มาขยี้ประเด็นนี้กันหน่อย ตรงนี้ดูเหมือนทรัมป์จะเอ่อมีเครื่องมือให้ใช้ได้เยอะกว่านะ ทั้งคำสั่งบริหาร ทั้งการขู่ฝ่ายตรงข้าม อย่างที่พุ่งเป้าไปบริษัทกฎหมายที่ฟ้องเขา หรือลดบทบาทสื่อในทำเนียบขาว หรือแม้แต่โจมตีเเอ่อสถาบันอย่างฮาร์วาร์ดดูเหมือนมีอำนาจเยอะจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เขาใช้เครื่องมือฝ่ายบริหารได้เต็มที่เลย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือไอ้ตัวกลไกตรวจสอบถ่วงดุลมันก็ยังทำงานอยู่นะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องเศรษฐกิจค่ะ พอทรัมป์ขึ้นภาษีปุ๊บ บริษัทใหญ่อย่าง Walmart ก็ออกมาเตือนเลยว่า แบบนี้ราคาสินค้าแพงขึ้นแน่
อ๋อครับ
ซึ่งทำเนียบขาวก็ดูจะเอ่อค่อนข้างอ่อนไหวกับกระแสต่อต้านจากคนทั่วไปเรื่องนี้นะคะ อย่างตอนมีข่าวลือว่า Amazon อาจจะแจกแจงต้นทุนภาษีให้เห็นในราคาสินค้า ทำเนียบขาวรีบออกมาโต้เลย
แสดงว่าถึงจะมีอำนาจสั่ง แต่ก็ยังต้องแคร์เรื่องปากท้องคน เรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เสียงประชาชนอยู่เหมือนกัน แล้วทางศาลล่ะครับ กลไกศาลนี่เข้ามามีบทบาทแค่ไหน
ศาลนี่ก็เป็นอีกกลไกที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ในการเข้ามาท้าทายคำสั่งฝ่ายบริหาร มีหลายเรื่องเลยที่คนจับตาดูอยู่ เช่น การตัดงบประมาณหน่วยงานรัฐที่ทรัมป์ให้อีลอน มัสก์ทำหรือความพยายามจะยกเลิกเอ่อสิทธิการเกิดในดินแดนหรือ birthright citizenship อะค่ะ
อ๋อ ครับครับกหลักการที่ให้สัญชาติคนเกิดในประเทศ
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่เรื่องที่สตีเวนมิลเลอร์พูดถึงว่าอาจจะมีการระงับ habeas corpus ซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานมาก ๆ เลยนะคะ เรื่องไม่ให้ถูกคุมตัวตามอำเภอใจ
อืม
ประเด็นพวกนี้ศาลสามารถเข้ามาทดสอบท้าทายได้หมดค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าศาลมักจะเข้ามาหลังจากที่มันเกิดผลกระทบไปแล้วบ้างเหมือนกัน อย่างเรื่องตัดงบ ยู เอส เอ ไอ ดี เนี่ย กว่าศาลจะพิจารณาเสร็จผลกระทบด้านมนุษยธรรมมันก็เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วแนวโน้มการใช้อำนาจฝ่ายบริหารมากขึ้นแบบนี้เอ่อส่วนหนึ่งก็เพราะสภาคองเกรสเองที่อาจจะติดขัดทำงานไม่ค่อยได้เต็มที่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ ก็เห็นมาตั้งแต่สมัยโอบามา ไบเดนก็ใช้
ใช่ค่ะ แต่ทรัมป์อาจจะผลักดันแนวทางนี้ไปไกลกว่าเดิมเยอะ ศาลฎีกาเลยจะมีบทบาทสำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะในประเด็นเอ่อสิทธิการเกิดหรือ habeas corpus ที่ว่าไป
แล้วความพยายามจะออกกฎหมายใหญ่ๆล่ะครับ ที่เขาเรียกว่า Big Beautiful Bill น่ะ อันนี้ถือเป็นบททดสอบอำนาจของทรัมป์โดยตรงเลยไหมครับ
อันนี้ถือเป็นบททดสอบสำคัญมากเลยค่ะ เพราะร่างกฎหมายนี้มันรวมเรื่องใหญ่ ๆ ไว้เยอะมาก ทั้งลดภาษีครั้งใหญ่ ขยายการผลิตพลังงาน เพิ่มงบกลาโหม แต่ในขณะเดียวกันก็ไปตัดงบ Medicaid แล้วก็ Food Stamps ด้วย ซึ่งไอ้สองอันหลังนี่เอ่ออาจจะกระทบฐานเสียง Republican เองด้วยซ้ำนะคะ
โห ดูเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงเหมือนกันนะครับ ต้องใช้พลังทางการเมืองสูงน่าดูเลย
ใช่เลยค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ ๆ เนี่ย ความสำเร็จของกฎหมายนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ทรัมป์มีอิทธิพลเหนือฐานเสียงริพับลิกันมากพอไหมที่จะไปกดดันสสในสภาผู้แทนที่มีไมค์จอห์นสันเป็นประธานอยู่นะคะ
อืม
แต่ในวุฒิสภานี่น่าจะยากกว่าเยอะ อันนี้แหละค่ะคือตัววัดพลังจริง ๆ ว่าทรัมป์จะสามารถผลักดันวาระใหญ่ ๆ ผ่านสภาได้จริงหรือเปล่า
ฟังทั้งหมดแล้วมันก็ เอ่อเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ถึงความตึงเครียดระหว่าง ภาพลักษณ์ผู้นำที่ดูเหมือนจะทรงอำนาจมากๆ กับข้อจำกัดสารพัดที่ทรัมป์ต้องเจอจริง ๆ ทั้งจากรัฐธรรมนูญเอง เรื่องเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ บทความนี้เขาชี้ให้เห็นความแตกต่างที่น่าคิดมากๆ ระหว่าง ภาพของอำนาจ กับอำนาจที่มันใช้ได้จริง มันเลยมีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะคะว่า ในโลกที่ภาพลักษณ์มันดูเหมือนจะสำคัญมากๆ เนี่ยไอความเชื่อในความเข้มแข็งของผู้นำมันจะส่งผลต่อสถานการณ์ได้มากน้อยแค่ไหน ทั้งๆที่มันก็มีข้อจำกัดจริง ๆ ขวางอยู่ คือมันการเป็นการต่อสู้ที่ไม่จบสิ้นนะคะ ระหว่างความทะเยอทะยานของฝ่ายบริหาร กับกลไกตรวจสอบถ่วงดุลในระบบนั่นเองค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าคิดตามต่อจริง ๆ ครับ